สวัสดีค่ะ วันนี้แอนขอรีวิวนะคะ นี่เลยรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น Monster นะคะ ตัวนี้แอนตัดด้วยมาทั้งสามไซส์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาด แปด นิ้วนะคะ มินิเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ ใส่มือถือตระกูล plus ได้ หรือว่าที่แอนสะพายอยู่นี้จะเป็นขนาดขายดีนะคะ คือ ยี่สิบหก เซนนั่นเอง นี่แบบนี้เลย เป็น Monster น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้แบบนี้ลูกค้าที่ต้องการใส่ของเยอะ อย่างเช่นลูกค้ามี iPad อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แนะนำเป็นไซส์จัมโบ้ก็คือไซส์ สามสิบ เซนหรือว่า สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคะ นี่แบบนี้เลย แอนจะเทียบขนาด สาม ไซส์ให้ดูนะคะ รุ่น Monster นะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยคือบอกได้เลยว่ามีน้ำหนักเบาที่สุดในร้านเลยตัวนี้เป็นน้ำหนักที่มวลเบามาก ตัวนี้เป็นหนังแกะนิวซีแลนด์มีความนิ่มและเบายังไม่พอนะคะ ตัวนี้มาพร้อมหนังรองบ่าแบบนี้เลย ตัวนี้อะไหล่จะเป็น two-tone แบบนี้นะคะ เก๋มากเลย ไม่ว่าจะ cross body นะคะ แบบนี้ใส่กับเดรสก็ได้ ยีนก็ได้นะคะ อันนี้ adapt กับเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยนะคะ แอนบอกได้เลยว่าบอกนี่ใช้ได้สมบุกสมบันด้วย ตัวนี้ใช้เป็นแบบ everyday bag ใช้ทุกวันได้สบายๆ เนื่องจากว่าขนาดของเขาเนี่ยกำลังดีและยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เรามีช่องหลังให้ใส่แยกมือถือด้านหลังได้ เสียบมือถือข้างหลังได้สบายๆเลย ทุกขนาดมีช่องหลังให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเวลาคุยงานเสร็จขี้เกียจเปิดกระเป๋านะคะ สามารถเปิดด้านหลังแบบนี้แล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ตัวนี้แล้วเป็นกระดุมแม่เหล็กแม็กแป๊กแบบนี้เลยค่ะ ล็อกได้ ตัวนี้สามารถเก็บเป็นพวกพาสปอร์ตก็ได้นะคะ นี้ก็สบายๆเลย ส่วนช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยลูกค้าที่ต้องการแบบพกร่มด้วยนะคะ เป็นร่มสั้นอันเนี้ยไซส์ ยี่สิบหก เซนที่แอนสะพายอยู่นี้ถือว่าใส่กระเป๋าเอ่อใส่ร่มสั้นได้ด้วยค่ะ นี่หรือว่าจะเป็นไซส์ สามสิบ เซนก็สามารถใส่ได้ แต่ถ้าไซส์ ยี่สิบ เซนขนาดมินิมินิลูกค้าชอบแบบใบเล็กๆสะพายน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดด้วยมาหลายสีด้วยกันเช่นกัน ตัวนี้นะคะแอนจะมีฉีดสเปรย์กันน้ำและกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกใบเลยเดี๋ยวแอนรีวิวให้ดูค่ะโอเคไปตัวนี้นะคะไซส์เล็กนะคะไซส์ แปด นิ้วจะมีหลายสีด้วยกันเลย ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอแล้วทักแชทได้เลยนะคะสำหรับสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ ออกสีไข่ไก่นะคะ สีเบจสีครีมอ่าหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินเทาแบบที่แอนสะพายอยู่นี้ สีนี้ก็จะเข้ากับพวกเอ่อยีนได้ค่ะ ใส่กับยีนได้สบายๆเลย หรือว่าเป็นพวกเดรสสีโทนอ่อนๆ อันนี้ก็ adapt กับเสื้อผ้าได้หลายสีเลยค่ะ นี่ หรือว่าจะเป็นสีนูด นี่สีนูดจะออกแบบคลีน ชมพูอมชมพูค่ะ ตัวนี้สีนูดนะคะ หรือว่าจะเป็นสีแดงไปเลยนี่ ตัดกับสีเสื้อผ้าแบบแซ่บๆนะคะ นี่ก็จะเป็นใช้สีแดงเลยค่ะ ก็คือรุ่นนี้บอกได้เลยว่า adapt กับเสื้อผ้าได้เยอะจริง เพราะว่าหนึ่งเราสามารถคล้องแขนไปงานแบบนี้ก็ได้สองเราสามารถสะพาย cross แบบนี้ก็ได้ แล้วยังมีโปรโมชั่นที่สามของเขาอีกด้วยนะคะ สามารถแบบพับเก็บให้มันแบนๆแบบนี้แล้วใส่ในกระเป๋าเดินทางได้คุยคือมันดีงามมากเลยค่ะแบบสำหรับรุ่นนี้ ถ้าจะเป็น signature ของที่ร้านเลยนะคะ ตัวนี้นี่สีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุด เนื่องจากสีดำ adapt กับเสื้อผ้าได้เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวแอนลองสะพายให้ดูเนาะอันนี้ไซส์ยี่สิบหกเซนนะคะไซส์ยี่สิบหกเซนก็มีหลายสีเช่นกันอ่ะมาสีใหม่ค่ะจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว turquoise ค่ะตัวนี้ ตัวนี้สีครีม beige นะคะ นี่ตัวนี้สีดำนี่ใบนี้สีเทาค่ะ แล้วก็ใบนี้สีนูดแบบนี้เลย ลูกค้าชอบสีไหนนะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วทักน้องแอดมินได้เลยนะ แล้วก็สีสำคัญตัวนี้ไซส์ของจัมโบ้นะคะแอนตัดมาด้วยกันสองสีก็คือจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นสีเทา นี่แบบนี้เลยอ่าแคปหน้าจอได้เลย มาพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดคุ้มเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวแอนลองสะพายสีดำใจเล็กให้ดูนะ ตัวนี้แอนจัดโปรลดเยอะมากเลยสำหรับหนังแกะนิวซีแลนด์ ปกติเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้าพันเลยนะคะ อันนี้แอนจัดโปรลดเยอะมาก อย่างไซส์เล็กนะคะ แปด นิ้วเนี่ยจัดโปรลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ไซส์ ยี่สิบหก เซนนะคะ จัดโปรลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็ไซส์ สามสิบ เซนนะคะ ก็จัดโปรลดเหลือเพียง สามพัน บาท แล้วยังไม่พอเท่านั้นยังมีโปรส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวแอนลองสะพายไซส์เล็กให้ดูดีกว่า โอเค นี่เลย นี่ไซส์ แปด นิ้ว นี่ประมาณนี้ เล็กน่ารักกำลังดี นี่ประมาณ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอแล้วสนใจสีไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถทักได้เลยที่ ไลน์ แอด Lovera ค่ะ